สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับจะเป็นคลิปประกาศ Update และปิดปรับปรุงประจำสัปดาห์ในวันที่ สิบแปด เดือน หก หรือวันอังคารพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับวันอังคารพรุ่งนี้นะครับตัวเกมจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง สิบโมงเช้าเป็นระยะเวลารวมทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงด้วยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลา เก้าโมงเช้าเพื่อป้องกันข้อมูลด้วยนะครับสำหรับ Update ของสัปดาห์นี้นะครับแน่นอนจะเป็น Update แบบช่วงพักครึ่ง หรือเรียกว่าอาทิตย์พักผ่อนก็ได้ครับ เพราะตัวละครใหม่กับคอนเทนต์หนักๆน่าจะมาเป็นอาทิตย์หน้านะ ก็สำหรับสิ่งที่ Update เข้ามาในรอบนี้นะครับ อย่างแรกหอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรม Grand Festival ครบรอบ ห้า ปีนะครับ ก็สำหรับหอคอยนี้มันจะถูกเอ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้เขาที่มาเขาแก้วันถูกแล้วเพื่อนๆ มันจะถูก Update หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟพรุ่งนี้นะครับ และอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ สอง เดือน เจ็ด ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครที่สังเกตวันเนี่ยทีมงานเขาเขียนวันที่ หนึ่ง มาตลอดเลยเพื่อนๆ แต่รอบนี้ทีมงานเขาเขียนวันที่ สอง เลยนะครับ โดยหอคอยแห่งการฝึกฝนก็จะเหมือนเดิมเลย มันจะมีทั้งหมด สามสิบ ชั้นด้วยกันนะครับ ของรางวัลทุกชั้นจะสามารถรับได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเคลียร์ให้ครบ สามสิบ ชั้น เพื่อรับของรางวัลกันด้วยนะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้รับ ฉายาผู้พิชิตหอคอยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะสำหรับตรงนี้นะครับ ก็ของรางวัลที่จะได้รับในรอบนี้นะครับจะเป็น list สามสิบ ชั้นตามนี้เลยนะ จากที่สแกนดูนะครับของรางวัลเนี่ยก็ทั่วๆไปนะ ไม่ได้มีอะไร Update หวือหวานะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีตั๋วตู้พิเศษของน้องฮอกจัง part ที่สองนะครับ อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตั๋วอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ต่อมาพาเลทบอสกิจกรรมตัวใหม่นะครับ ก็จะเข้ามาให้เราหวดกันด้วยเพื่อนๆ รอบนี้ก็จะเป็นบอสอาร์บอนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยมันก็จะเหมือนกับพาเลทบอสกิจกรรมก่อนหน้าที่มาเลยนะครับ มันจะใช้รอบในการลงรวมกัน แล้วก็ของรางวัลจำนวนครั้งการเคลียร์เนี่ยมันก็แชร์กับอันเก่าเหมือนกันนะ ส่วนที่ไม่แชร์เนี่ยก็คือสูตรแลกเปลี่ยนครับ โดยบอสอาร์บอนะครับสูตรแลกเปลี่ยนของที่สามารถแลกได้เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะ ใครที่กำลังรอเซต artifact ใบสุดท้ายนะครับก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆ และสิ่งแรกสุดที่ผมเตือนเสมอนะครับก็คือให้แลกขึ้นมาก่อนเพื่อนๆ เผื่อว่าลืม หรือมีอะไรฉุกเฉินเราไม่สามารถเข้ามาแลกได้เนี่ยกว่าจะวนมามันจะนานมากนะครับ ส่วนของอย่างอื่นนะครับใครที่ขาดอะไรก็สามารถแลกได้นะ มีเหรียญปลุกพลังแฝงให้แลกอีก สิบ อันตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นกิจกรรมบูธเทศกาลประลอง Grand Festival ห้า ปี สอง กิจกรรมนะครับ โดยทั้ง สอง กิจกรรมนี้มันก็จะอยู่ สอง อาทิตย์อยู่ยาวไปจนถึงวันที่ สอง เดือน เจ็ด ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเหมือนกับกิจกรรมอื่นๆที่ Update เข้ามาในรอบนี้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดกิจกรรมนะครับในช่วงระยะเวลากิจกรรม เราจะได้รับคะแนนเทศกาลเพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งจุดห้า เท่านะครับแล้วก็อย่างที่ สอง กิจกรรมเอาชนะในเทศกาลประลองนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ขอเพียงแค่เพื่อนๆชนะสัปดาห์ละ สิบสอง ครั้งนะครับ ทั้ง สอง สัปดาห์ก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะ นอกจากนี้ครับ ยังมีกิจกรรมกล่องชนะวิวาทครั้งใหญ่ Grand Festival ครบรอบ ห้า ปี หรือว่า PVP สาม ทีม วี เอส สาม ทีมด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยของรางวัลรายวันเนี่ย ของรางวัลมันก็จะเปลี่ยนนะครับ สี่ ชิ้นล่างด้านซ้ายไปเป็น สี่ ชิ้นล่างด้านขวานะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าขยันมีเวลาเนี่ยเพื่อนๆก็พยายามเล่นกันหน่อยนะ เพราะกล่องรางวัลที่ได้โอกาสได้ของดีเนี่ยมันก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ต่อมา Dungeon Grand Prize Sogares นะครับ ก็จะมีการ Update ของรางวัลนะครับสำหรับรางวัลรอบนี้สิ่งที่ Update หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นของช่องขวาบนเพื่อนๆ อาทิตย์นี้จะเป็นคอนไบเซลวันละ สอง อันนะครับ ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะ เพราะกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ แค่กด skip ปุ๊บจบเลยนะ ส่วนกิจกรรมต่อสู้สัปดาห์นี้นะครับ rerun เพียงแค่อย่างเดียว ตามหาเล่าเรื่องชื่อของพี่บันนะครับ อย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก สอง เม็ดด้วยนะ ส่วน Update ระบบนะครับ เขาบอกว่าจะมีการปรับรางวัลคลังเสบียง คอสเรียน ชั้น หก ของ dungeon ทองในใน dungeon เอส พี หอคอยโซกาเรสนะครับ โดยจะทำการเพิ่มปริมาณทองที่ได้รับจากกล่องในคลังเสบียงคอสเรียนชั้น หก นะสำหรับตรงนี้เนี่ยเอาจริงผมไม่ได้ตามมาก แต่รู้สึกว่าเหมือนมันมีคนคำนวณนะครับว่าช่วงแรกหลังจากที่ทีมมาเขาปรับมาเนี่ยทองที่ได้ต่อ stamina ที่เสียเนี่ยในชั้นสุดท้ายแบบเดิมมันคุ้มค่ามากกว่ามั้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่มาเขาก็เลยมีการ Update เพิ่มให้นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยไม่ Update ไม่ได้เพื่อนๆ ชั้นสุดท้ายมันเป็นชั้นที่จะต้องได้ของรางวัลที่ดีที่สุดนะ และของรางวัลเนี่ยมันไม่ควรแย่กว่าเก่านะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะสำหรับตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีการแก้ปัญหาข้อมูลปลุกพลังแฝงในอัศวิน แอล อาร์ ที่ได้รับจากการสุ่ม Dash Legend เจ็ดบาทที่ไม่ปรากฏขึ้นตามปกตินะครับ กับปัญหารางวัลบางส่วนของกิจกรรมเส้นทางอัศวินที่ไม่ถูกส่งมอบหลังจากใช้ฟังก์ชันข้ามบทกระดานหนังความทรงจำนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ถือว่าเป็น Update หอมปากหอมคอก่อนที่ตัวละครใหม่จะเข้าในสัปดาห์หน้านะครับ แต่แน่นอนว่าอาทิตย์นี้เซิร์ฟ global เนี่ย เอาจริงมันก็ไม่เงียบเพื่อนๆ เพราะอาทิตย์นี้นะครับ อย่าลืมตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มแล้วนะครับ กับ PVP ในโหมด Chaos นะ ซึ่งโหมด Chaos นี้มันจะอยู่เพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นด้วยนะครับ ดังนั้นอย่าลืมไปเล่นกันด้วย เพราะของรางวัลเนี่ยมีโอกาสได้รับเพชรสูงสุดถึง หนึ่งร้อย เม็ดเลยนะครับ ที่สำคัญพรุ่งนี้ไม่ก็วันพุธนะครับ ทางฝั่งญี่ปุ่นเขาก็น่าจะมีประกาศตัวใหม่นะ เดี๋ยวผมก็จะมาทำข้อมูลข่าวสาร Update ให้กับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ
考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのは。